คลิปแบบนี้ตัดต่อง่ายมากๆ ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบ เพื่อนๆทำเป็นแน่นอนจ้า ไปดูวิธีการถ่ายคลิปกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกถ่ายคลิปพื้นหลังแบบนี้ไว้แป๊บนึงก่อนค่ะ จากนั้นเดินเข้ามาแล้วถ่ายคลิปแบบนี้เลยค่ะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเลือกโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ คลิปนี้เราจะใช้พื้นหลังในการถ่ายทำค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ เพื่อไปตัดพื้นหลังเอาไว้ถ่ายทำค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉากค่ะ เราจะได้คลิปเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่มีคนยืนอยู่กับส่วนที่เป็นพื้นหลังค่ะ จิ้มไปที่คลิปที่สองหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนค่ะ คลิปจะลงมาอยู่บรรทัดที่สอง กดค้างที่คลิปแล้วเลื่อนไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ ถ้าคลิปพื้นหลังด้านบนของเรา มีขนาดสั้นกว่าคลิปด้านล่าง เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ จิ้มที่คลิปพื้นหลังหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงค่ะ กดค้างท้ายคลิปที่เราตรึงเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วลากไปให้เสมอกับคลิปด้านล่างเลยค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนเคอร์เซอร์กลับไปด้านหน้าสุดเลยค่ะ จิ้มที่คลิปที่สองหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask กดที่แนวนอนค่ะ จะมีเส้นสีเหลืองปรากฏขึ้นตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลือง แล้วหมุนตามคลิปเลยค่ะ ลากเส้นสีเหลืองไปไว้ตรงกลางต้นกล้วยด้วยค่ะ ลูกศรตรงนี้มีไว้ให้ปรับความเบลอ เพื่อความเนียนของคลิปเราค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เสียงเอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการ และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ